ครับขั้นต่อไปจะเป็นการ สาธิตการปั่นฟองน้ำนะฮะ ขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญ การปั่นฟองน้ำก็คือ เอาเกียงนะครับ ใส่กับฟองน้ำที่ผสมน้ำนะฮะ เพราะว่ามันทำให้ ปูนที่ไม่เรียบเรียบเนียนขึ้นนะฮะ เนี่ยปั่นแล้วมันจะเรียบขึ้น ฟองน้ำมันจะอันไหนไม่เสมอมันก็จะไม่เสมอกัน ไหนที่เป็นรูมันก็จะอุดรู แล้วก็ ให้หมักน้ำนะ นี่ครับ เนี่ยฮะเรียบเสมอ ต้องขอเอาตรงๆก่อน วิชาช่าง ไม่สู้จะยากนะเรียนรู้แต่ว่าที่สำคัญมันเลอะนะ แล้วมันก็เหนื่อย แต่ถ้าทำเองได้ก็ ทำได้นะฮะ ผม ปั่นก่อนแล้วผมจะขัดล็อกนะ เป็นแบบนี้นะ ขึ้นปูน2รอบครับผม ถือว่าหนาประมาณนิ้วนะ หนังร้านก็สั่งมาครับผม ขอบคุณครับ